โอ้ยกราบสวัสดีท่านผู้ชมพี่น้องกันทุกท่านเลยครับ ก็อยู่ผม JUXX TV นะครับ ก็ วันนี้เราจะมาเล่นเกมนะครับเอาชีวิตรอด part ที่ 12นะครับ ก็หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานเนิ่นนานเนิ่นนานนะครับ ผมไม่มีเวลา cast นะครับ ก็เราจะไป ซอมบี้เหรอ ไอ ถ้าลงไป เราจะต้องนั่นไงมาแล้วนี่ตีแม่ง โอ้ยร้อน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  ไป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 ข้างนอก ปิดบ้านไปหาโอ๊ยกระตุก ก็ ไม่มีอะไรมาก ก็ผมจะมา cast เกมเนี่ย ชัด โอ๊ย เอ้ย แลกแลกแลก แป๊บนึงครับผมรอ frame rate ก่อน ทำไม frame rate มันร่วงขนาดนี้วะ ไม่เป็นไรเล่นต่อได้ โอเค25ก็พอใจแล้ว โอเคไปแล้วไปเล่นต่อเล่นต่อไปขุดหาแร่ดีกว่า โอ้ยโอ้ยอย่ากระตุก โอ้ยโอ้ยกระตุกกระตุก frame rate เหลือ6ถ้าเสียงมาก็ขออภัยกัน จอแหลกอีกแล้วนะ ใครเป็นผู้กล้าท้ากระโดดมาก ไม่เอา ลงแบบ hardcore แอะ อันนั้นแน่ เสียงอะไร โอ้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 แหลกแหลกแหลก ทำไมเราทำเหมืองเป็นอย่างนี้วะ เดี๋ยวเราทอดลงมาไหมเนี่ย ไม่มีเลยไม้อะ เฮ้ยเมื่อกี้ไปโอ้โอ้กระตุกกระตุกเมื่อกี้ไปเอาไม้มาก็เราครับทดเรียบร้อยแล้วก็เราจะลงไป กันเลยโอ้ย นี่ hardcore โอ้ยแหลกจ้าอย่าแหลกเลยนะ มันมีทางไหนวะที่เราขุดเหมือง เอ้ยไม่ใช่ ผมอยากได้เพชรมากเลยตอนเนี้ย ต้องหา โอ้ย ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ตกใจตกใจ นี่ไงนี่ไงตีเลยพี่เอ้โหจริงนะ นี่นี่ ตายไปซะ อย่าให้รู้นะสปาวซอมบี้อยู่ไหน จะไปขุดซะให้พังหมดเลย โอเคต่อ ชาร์จเลย ชาร์จเลย ลงไปทางนี้ที่มีอะไรเปล่าวะ มีถ่าน ถ่านเราก็ต้องขุดครับ เพราะเราไม่มีทอส มินิเกมเหรอ มินิเกม ใครอยากให้ผมเล่นมินิเกมบ้าง ไม่มีหรอก ผมเล่น ถ้ามินิเกมอะ คือรู้ปะ ผมหาเซิร์ฟไม่ได้ ไปดูใน YouTube ก็ไม่มี โอเค ทาง มีแค่นี้ อุ้ย บุ๊บ ไปแล้ว โอ้ย มันจะไปยากอะไรจัง นี่ เอาถ่านไปนิดหน่อยครับ โอเค แค่นี้พอละ ขี้เกียจขุด เฮ้ย เจอเหล็ก เอาไปให้หมด เฮ้ย เฮ้ย เราเหมือนเคยเจอไปแล้วนะเหล็ก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ขุดไป ขุดไป เอ๊ะ เสียงอะไรข้างข่าว เราต้องไปทาง ชัดเลย นั่นไง โอ้โห มาซะเต็มยศเลยนะเพ่ โอ้โห เพ่ พี่จะมาเต็มยศขนาดนี้ โอ้โห หนีก่อนแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวตาย โอ้โห ยังจะตามมาอีก พี่ พี่ปล่อยผมไปเถอะพี่ เอ๊ะ แม่งโดนสเกลตันฆ่าตายเนี่ยนะ แย่มาก เดี๋ยวผมว่าเราต้องเอาดาบไปก่อนแล้วแหละ เราหีบเราไว้ไหนวะ เฮ้ย อย่าบอกไว้เลยเนี่ย โอเค ไอ้ตั้น เอ้ย แหลกแหลก ไอ้ตั้นอยู่ไหนมึง ไอ้ตั้น สเจ เชี่ย เกือบตาย แอบตรงนี้กัน เดี๋ยวรอให้หัวใจเต็มก่อนแป๊บนึง โอเค หัวใจเต้นรัวๆ ไปเลย โอ้โห มึงยืนอยู่ข้างล่างเลยเหรอ โอ้โห มันยิงก่อน ฟันสิครับ รออะไร รออะไร ตายอีกแล้ว โอ้โห แม่งทำไมเรากากเนาะวะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เล่นต่อ เล่นต่อ ผมว่ามันจะเปลืองเหล็กนะ ไม่เป็นไร ทำต่อ ทำต่อ โอ้ย มึงไอ้ตั้นเอ้ย มึงมาจองร้านจองผางเลยกูเนี่ย เราต้องไปฆ่ามัน ผมว่าเราไม่ได้หาเมืองแล้วเนี่ยฆ่าอยู่กับไอ้ตั้นนี่แหละ เออไปทางนี้ไปทางนี้ เฮ้ยไปทางไหนวะ อ๋อไปทางนี้โอเค เฮ้ยไปทางนี้ดิ ไปโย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  โยโอ้ยเบื่อวะ รู้สึกว่าผมอยากทำแค่10-20คลิปพอ เอ้ย โอ้ยค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลง อยู่ข้างล่างนี่เลย อยู่ไหนวะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าตายไปแล้วอะ ช่างแม่งฮะ ให้แน่ เสียงไพเราะซะจริงๆ ช่างแม่งฮะจะ ผมว่าข้างล่างมันต้องมีอะไรเนี่ย เอาแบตจะหมดอีกแล้วโอ้ย บักหาม น่ากลัวมาก บอกว่าไม่ปลอดภัยแน่เลย โอเคอย่างนี้ อ่ะฮะ นี่ นี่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  ฮัลโหลนะ ผมว่าเราเจอพี่เขียวอีกแล้ว พี่บี บีเดอะสตาร์ไม่ใช่แล้ว เฮ้ยเหมือนเราเคยมาตรงนี้แล้ว เจอเหล็กสโลว์ไปให้หมด จ้า part ที่11ใช่ไหมเนี่ย ผมว่าต้องเป็นทางตันแน่เลย โอ้ยน้ำ ผมต้องเดินโอ้โหทอง คืออะไรรู้ไหม นี่ ขุดทอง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 ไม่ใช่แล้ว <coughs> ทำไมเสียงเบาเนาะไปได้ไปได้ทำจ้ะ เฮ้ย อย่าบอกนะ ชัดเลยทางตัน ช่างแม่งขุดต่อขุดต่อ ขุดต่อขุดต่อไม่ต้องไปสนใจและใส่ใจ ไปไปไปแล้วต้องไปไปไปซ้ายไม่ใช่แล้วไอ้ควาย ไปทางนี้ไปทางนี้กลับไป ผมว่าเรากลับบ้านดีกว่าเพชรแม่งหายาก โอ้โหทองมันจะมีเยอะไปถึงไหนเนี่ย เก็บไว้เผื่อต้องใช้ในภายภาคหน้าไม่ใช่แล้ว เสียง ผมว่าเราปิดน้ำนะแป๊บนึง น้ำนี่มันชักจะไหลเยอะเกินไปนะ เฮ้ยมันยังมีต่ออีกเหรอวะ โอ้โหเหล็กก็เยอะเยอะ เพราะว่าทางตัน นั่นไง ทางตันอีกแล้วโอ้โหถ้าเสียงเบาก็ขออภัยเป็นอย่างมาก ขอความกรุณา เป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะผมเสียง ป่วยนั่นแหละเสียงป่วยเสียงมันป่วยด้วยเหรอไม่น่าใช่ ผมป่วยนะครับ ตรงนี้ ถ้าครบ30ซับนะครับ ประกาศไปเลยผมจะเต้น ผมจะเต้น30เนี่ยผมพูดจริงๆนะ ไม่ได้หลับจริงๆแหละ แต่มันจะถึง30ซับหรือเปล่า ก็มาตามลาดูนะครับ30ซับตอนนี้19ซับแล้วขอบคุณ19คน ที่มาติดตามผมด้วยนะครับ เฮ้ยช่างแม่งน้ำเนี่ย นี่ไง เสียงซัมเบ้ ผมว่ามันต้องมีแถวเนี้ย ในเนี้ย ผมว่ามันต้องมีสปาวอย่างแน่แท้แน่นอน จะบอกได้ว่าทางตันนั่นไงชัดเลยครับ ไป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 กลับบ้านดีกว่า อุ้ย ไปไป ชัดอุ้ย ขึ้น ไปบน